อย่างคุณรอยังไงปขวนไปหน้าตาดีดีไหมคุยไปคุณทำยูไว้บัวลอยบ้านนั่นสังเกตยังไงวันที่ดอกบานที่ที่ผมพาดอกแหล่ตั้งหลังจะกดอกบานนี่ใช้เวลากี่วันนะเออสำหรับมูเซนคิงในการทุกวันใบเล็บเล็กเดียวซึ่งไงรู้จักเราไปกินบ่อยๆเลยรู้จักเออไม่ทันลองตัดลูกนู้น มาตันจูมาจูมันสา ของมูลสันคิงนะครับที่เราดูง่ายก็คือตรงที่ท้ายของเขาเนี่ยจะเป็นดาว oh. จะเป็นดาวเป็นสัญ,ญลักษณ์เลยนะครับนี่คือมูลสันคิงของแท้แล้วก็แกะง่ายได้ว่างได้ว่างแล้วใช้ชสอนแล้วครับใช้หมืนครับอย่าสั่นดีครับอย่าสั่นดีครับอย่าสั่นครับอย่าสั่นพลังครับโอ้ <c oughs> à dìm, dìm bên gấp bên gấp Hãy subscribe เอาหนึ่ง้อรสขมนอืมืไม่พอเนื้อลายคือเนื้อลายเนียแกโดยอมอันนี้จะออกขมนิดนิดอือร่อยนอร่อยมากเนื้อมันจะนิ่มละเอียดอกอิมจมกกินากกินกับต้ดีเอาเอาเอาเลยมา เป็่งข้าไปเร็วดูเป็นงข้าไปหมูสันกิ้งอารมณ์ดีสวนรวยชัยขงนาครับวันนี้เรามากันที่สวนทุเรียนอารมณ์ดีรวยชัยนะครับซึ่งก็มีสภาพเป็นธรรมชาติปลูกทุเรียนมูสันคิงและก็ทุเรียนหมอนทองเป็นหลักนะครับวันนี้ก็ได้ชิมทุเรียนหมูสันคิงนะครับซึ่งมี แหล่งกำเนิดที่แถวๆภาคใต้ของประเทศไทยนะครับกลับมาปลูกที่จังหวัดพังงานเนี่ยรสชาติก็ไม่แตกต่างกันนะครับมีความหวานอร่อยนะครับนุ่มละมุนนะครับแล้วก็ที่สําคัญที่สวนโดยใชยย้แห่งนี้นะครับเป็นสวนอินทรีย์ทั้งสวนนะครับไม่ใช้สารเคมีเพราะในเรื่องของความปลอดภัยความเป็นธรรมชาติเราจะได้ครบนะครับผู้เรียนตอนนี้เรามีอยู่สองพันนะครับนักที่ตัดได้ตอนนี้ก็คือหมอนทองกับมูสันคิง ซึ่งบุญันทิงตอนนี้เริ่มได้ผลผลิตแล้วนะครับอตอนนี้ก็สามารถรับประทานแล้วก็ตัดได้ทุกวันเลยในส่วนของหมอนทองนั้นก็รออีกประมาณสักสิวันนะครับหมอนทองอารมณ์ดีอินซีร้ยเปอ์เซ็นะครับปลอดเคมี100%เพราะที่นี่เราบริหารจัดการโดยกเกษตรแนวใหม่ใช้ระบบสมาร์ทเข้ามาช่วยแล้วก็ใช้ระบบอินซีร้ปร์เซ็นผลิตปุ๋ยเองปลอดภยัยทั้งผู้บริโภคแลกะก็ผู้ปลูกด้วยครับ